กราบสบายดีสบายดีแหละ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสุคนมื้อนี้มาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้ว โดยมาพบพ่อน้องอาตีมื้อนี้กะอยู่เตาถ่านของป้าบนเนาะพี่น้องอ่าน้องอาตีกะมื้อนี้สิไปหาเห็ดเนาะพาพ่อแม่พี่น้องไปอ่าเลาะป่าเลาะดงเนาะมื้อนี้ก็ได้ โดยอ่าไปหาเห็ดกับทางเอื้อยดวงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าจักสิได้หรือบ่เพราะว่าเห็นมาเนาะ อ่ามาแล้วก็เห็นเพิ่นได้เฮ็ดพี่น้องเอ๋ยก็สิไปหากับบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะตอนนี้ก็บ่แดดแฮงเนาะบ่ได้ใส่หมวกใส่หยังมาเลย เพราะว่าสิอ่าเข้าป่าเนาะก็บ่ได้ใส่หยัง <laughs> เพราะว่าย่างยากพี่น้องเอ๋ยใส่กุ๊บใส่หยังก็อยู่ในป่าเนาะโดย ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องเข้าไปเลยเนาะทางป่าพุ่นแหล้วเนาะก็จักสิมีหรือบ่พี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งนํกันเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ โดย ไปกันเลยเนาะตอนนี้กะกำลังสิไปพี่น้องเอ้ยกะผ่านเตาถ่านของป้านางเพิ่นไปเนาะ <laughs> เอื้อยเพิ่นย่างไปก่อนแล้วทางผู้จักได้หรือบ่ได้เนาะถือเสียมมาพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเฮ็ดกะส่งสิเอาหน่อไม้ <laughs> เห็นหยังก็เอาเบิดเนาะเพราะว่าเขาป่า อ๋อผู้ อาจจะมีแต่หน่อไม้ดอกเสียงคนฮักกวดกวด ได้บ่เฮ็ด
ได้แต่หน่อไม้จ้า
<laughs>
เฮ็ดยังบ่ได้ได้แต่หน่อไม้
โอ้เนาะ มืดมืดเด้อพี่น้องเนาะอยู่ในป่าตอนนี้เบิ่งเบิ่ง จะเป็นกอนไม้ไล่เนาะอันนี้ ไปทางนี้ไว้ดวงหรือว่าค่ะออกนอก
หาอยู่ในป่านี่แหละ
อืม เดี๋ยวสีขาวๆไปก่อนเนาะ มีบ่หาเห็ดปวกเด้อวันนี้ <laughs> เอาเอา
แล้วเข้ามาอยู่บ่เสียง
อึบ โอ้ ได้หน่อไม้เนาะ
ทำไมไล่กันยัง
หน่อไม้ไล่ อ๋อบัวลายเนาะ ได้นี่ไอ้ดวง
ซับอันนี้ไม่ค่อยขาจะมาซับเอา
วะ สบายดีทางไอ้ดวงโดยสบายดี
สบายดี เมื่อนี้เขาก็เข้ามาป่าสองคนเนาะ
<laughs> แม่น
หาเราหาเห็ดปวก
เดี๋ยว สีคุดเนาะ ตอนนี้กะ ลุกไปก่อนเนาะซับหน่อไม้กินพี่น้องเลย โอ้ผู้ ทางใหญ่เพิ่นพายาง <laughs> อึบ หกขักเนาะ
หกผักแล้วอยู่ป่าอยู่ดง
แม่นแม่น มีพวกก่อนนี่
บ่มี
หาหน่อไม้ไล่ได้พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะ
ผู้ทางในก็มีหนเฮือนคนเด้อบัดนี้ มันปลูกอันเห็ดเห็ดเป็นเทียงอยู่ป่าเนาะพี่น้อง
เขาสิได้เห็ดปวกอยู่บ่เนาะมื้อนี้
เห็ดปวกเน่าฝนตกถ้ามีกะ
เจ้านี่แม่จะดวงก็ได้แต่เฮ็ดปวกเข่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เห็นทั้งแม่ไอ้ดวงเพิ่นได้เนาะก็เลยอยากมาหาพี่น้องอยากว่ามันสิมีไหน
เฮ็ดปวกหนุ่มก็ได้ได้แต่เฮ็ดปวก
<laughs> นั่นแหละมานคัก มานแห้งเนาะ
เพราะว่านี่ครับบ่ได้ไปหลอกป่าเนาะ เขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดปวกเลยไปเห็นมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ขับป่าก็เลยเห็น
แต่เก่าแถวนี้นี่มีได้เห็ดปวกนะ
แม่
หากว่า โอ้เบิ่งเรือนคนใกล้เนาะ <laughs> เพิ่นเอาก่อนแล้วบ่จัก ไปทางนี้ก่อน
ไปไปทางนี้ก่อน ไม่ชีเบิ่งทางนี้ก่อนเดี๋ยวไปทางนั้นก่อนก็ได้
เดี๋ยวเราไปทาง เดี๋ยวอย่างคนละทางก่อน <laughs> เห็นเห็ดปวกเลยสิเงียบ <laughs> สิเงียบเงียบแล้วเนาะ บ่ปาก ก้อนทำไมไหลกะ บ่ค่อยมีใบเนาะพี่น้องมันเป็นแบบนี้ ที่คือมีคนหาหมดเลยพี่น้อง
เขาก็แหล่เลย
อืมออกไปหาทางนอกทางผุ่นไปเลยดวงปะ
ไหน
นี่
ทางทางมึงน่ะ
บ่ทางอันดอนกกอกดิ
เขาจะแถวหาเนี่ยได้อยู่หลุมป่าน่ะ
หาบ่
เราก็จะห่องกัน
เออเรายังพาออกมา
เลาะแถวนี้เลยเลาะถ่ายที่
โดยโดย น้ำน้ำคันก็มี
มันจะต้องไปนี่มันหก
ถ้าเปิดไปเลยนี่นะ หาหาเห็ด <laughs> ในใส่นอเห็ดคือบ่มีบัดนี้ <laughs> มามาคนละแจ้เลยพี่น้องเนาะตามคนกันเดียวสิบ่เห็นเห็ด อืมตายแล้วบ่โดนหรือยัง อืม ไปเห็นหางงูอีกได้ โอ้ย อ้องู ไปร่วงมาจากโคกๆหน่อยหนึ่งได้นี่ออกไปนอกปะ ตอนนี้ สิออกไปหาทางใหม่เนาะเพราะว่าทางนี้มันบ่เห็นพี่น้องเพิ่นหาไปเลย ได้แต่หน่อไม้ อันเฮ็ดโซสิบ่เห็นดอก หาทางออกก่อนนะพี่น้องอันนี้นอตีก็ถือเสียมทางเอื้อยเพิ่นถืออันน่ะ ถือขู่เนาะ ปันกันถือเพราะว่าถือมือผู้เดียวก็บ่ได้มีมือจิ้มมือหนึ่งก็จับกล้อง <laughs> อ๋ออันนี้จะเป็นกอหน่อไม้อีกเนาะกอใหญ่ๆ เด้นอตีสิซับเอาก่อนเนาะเห็นเลย อันนี้ก็จะเป็นแหนงมันที่เป็นแหนงมันได้เนาะ หน่อไม้ไล่อันนี้ ฮะ เบอร์ เข้ามาหอดนอกเลย เนาะได้นี่มันเข้ามาซับเอาอยู่พี่ก่อน หน่อยโพดเนาะ หน่อยร้ายบ่เอา หาทางออกก่อน เน่ดวงเข้ามาทางนี้ โอ้ เป็นทางไป อ้าวพี่น้องโห หน่อไม้สองอัน หาขู่ก่อน <laughs> อยู่ทางนี้ไว้ดวง อ่า อึบ โอ้เป็นทางขึ้น โอ้ <laughs>
นี่น้องนอนะ ให้เมื่อไรกัน
โดยเนาะตอนนี้กะมาตีสิไปซับเอาหน่อไม้นะพี่น้องสิตั้งกล้องมันก่อน สองอันนี่บ่
สองอันค่ะเลยโอ้โหน้องราตรีกำลังจะซับอนามัยเนาะ ขึ้นมาเลย
ยุงยุง ทางยุงทางอันนั้น
มื่อนี้น้องทงเพิ่นกะบ่ได้มานำเฮาเนาะ
เดี๋ยวยังพันอันมาแต่เพื่อนวะ
เพิ่นยังบ่ได้มาแต่เฮือนเพิ่น
อืมเออ
มาก็สิมาสองคนมื้อนี้
เนี่ยตัวนี้
อื้อน้ำกอขอ ทั้งหมดทั้งยุง
นี่บ่
ครบสุดเลยข่าวป่า
หนาหนาตูนเลยแหละ
โอ้ย
เม็ดละ
หัวหมดเลยนะ
อืมโห
<laughs>
หัวหยองหัวหยองวัน <laughs> แม่น
ยุงก็ครบหมดก็ครบ ไข่น้ำไหม้พร้อม
ไปทางคุณบ่บัดนี้
แม่น
อืม
เกาะบงแถวนี่แหละ เอาสิมานเฮ็ดปวกอยู่บ่กับน้องราตรี
จัก สิได้เฮ็ดหรือบ่มื้อนี้ <laughs> มาหาหน่อไม้
เลาะอ้อมไม่ทาง แม่นเขาเยี่ยงไปขายหมดแล้วจัง
เออส่วนหลายเพิ่นก็หากลางคืนได้เฮ็ดเนาะ
ไปขาย
เอ้าไต่ไผ่ก็ได้บ่นะ
เอาเออเปิดแฟลชบ่
<laughs> ไปบัดนี้เนาะพี่น้องไปต่อผู้อ่ามีแต่น้ำเนาะก้มไปอยู่ <laughs> สิมานเฮ็ดอยู่บ่มื้อนี้ สิมานเฮ็ดหรือมานหยังเนาะ อาจจะมานหน่อไม้ดอกมื้อนี้
ขอให้มันมันเถอะ
<laughs> มันมานเฮ็ด อึบ คือเห็นหอยเป็นซับเอาอะไรหน่อไม้นี่
อืม
เด็กหน่อหนึ่งนี่
เห็นครับปนางครับ
อาจจะมีคนมาหาแล้วเนาะ
เขาบอกครับปนางครับครับเพราะว่าเขามาหาก่อนเขา
อืม ทางปะนางก็ไปหาคือกันบ่
ไปทางนั้น เขาเอาบ่มดดอกเขาไปก่อนเอาไปเออจะคะแนนที่เอ็นผู้สู้เนาะเขาบอกว่า
โอ้เนาะ มีมือสองมือได้สาเหตุได้
เขาปนางมาหาแล้วนี่เห็นแต่ห้อยคนซับ
เนาะ เอาสิเล่มเขา
เขาก็หาหล่อเฮ็ด
<laughs> เล่มเล่มเพิ่นน่ะก็ได้ได้พี่น้องเนาะหน่อไม้ก็ได้พอได้อยู่ อ่าเพิ่นอาจจะ <laughs> ในยุงกัดหนาเบื้องนี้เนาะ
เพิ่นอาจจะเอาไม่หมด
เพิ่นหาบ่เบิดดอก บ่ได้อันเนาะบ่ได้เฮ็ดก็เอาหน่อไม้นี่นะ เขาต้องมาให้คุ้มหน่อยหนึ่งเลยเนาะมาเข้าป่ายุงกัดเด้
ไปยัง
ยาวทางไหนทางนี้บ่
ทางนี้แหละตามป่าหน่อไม้
จะไปก่อนเลย
ลงก็หน่อไม้โบ อาทิตย์เราบ่ได้เฮ็ดเอาหน่อไม้
เอาเนาะถ้าเฮาบ่บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าสิบ่เอาหยังมันก็
ยังไงเอาหมดค่ะ
บ่ได้แล้วเนาะ อึบ
หาก็ได้ก็บ่ได้หน่อไม้ก็
ก้อนนี่บ่มีเนาะโหเฮาเห็นแล้วอันหนึ่ง
เห็นแล้วบ่
ป้ายุงกัดเป็นอันนั้น อยู่เทิง
แสดงว่าตานางเพิ่นบ่เห็น
ปนางมันบ่เห็นเบิดดอก เนาะพี่น้องเด้ เออหมดหมดหมด โอ้ได้อันหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยุงกัดน่ะ
ทางไหนแบบนี้
เห็นบ่ทางออก
มาพี่
ปะ อ้าเป็นน้ำไหลเนาะพี่น้องคักอะไร คือมองอันไปหาน้ำใหม่กับอุทัยเพิ่นเลย เป็นน้ำคำแต่ว่าอันนี้ น้ำฝนนี่เลย
มีทางเข้าเลย คิดคิดไว้เลยเนี่ยมันหกขวด
สต็อกแมนก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวสต็อกแมนก่อนเนาะพี่น้องมันจะหกหกโพด
ไม่ว่าโพด
ตอนนี้สอดทางอะเนาะ มันจะเป็นทางออกเลย ป่าเบิ่งอย่าคือมีเฮ็ดนะพี่น้องค่ะว่า บ่มี แม่จะได้อยู่ใส่ดวงสาวนี่
ถ้าแถวได้อยู่ก็ขอ
อืม
ก็ขออันนี้ที่ดู
หนาวไปแล้วเนาะได้กะ
มันเปื่อยมันแต่พอฝนตกมันขึ้นมันเปื่อยไว้ฝนตก
เป็นผลห้ามเนี่ย
งามนะ
<laughs>
บุบุไปเลยหนังจ้ะ
มีแต่กอหน่อไม้แถวนี้มีแต่กอหน่อไม้ไร่ อืม
ลงทางนี้ละ
ลงทางนั้นล่ะ ทางนี้ มีแต่น้ำนะพี่น้องน้ำไหล โอ้น้ำไหลไหล
ออกลายแล้วเสียงแล้ว
ดวงทางนี้สดใส่
ทอดหน้าดิ
อืม โอ้ได้ย่างน้ำอีก
เห็นมาขุดเอาที่ดินแทนเลย เก็บผักกระเยงเลยดูดวงมัน
มีบ่ผักขะแยงป่ะไปเบิ่ง
นี่แล้วมันเกิดแล้ว
อืม ยุงกับคักคัก <laughs> ทำเกือบพละ
เครื่องจับโทรศัพท์เครื่องอันอันนี้ยุ่ง ไหลยุ่งน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย
เป็นไหหน้าได้นี่เนาะคักคัก สอนนะบ่ได้บ่
ถ้าปล่อยป้าเดี๋ยวมันก็สิลงมาอยู่ที่มืดพ่อแม่พี่น้องเลย
แมน คำว่าปล่อยลงมันที่ซื้อแล้ว ไปเก็บผักขะแยงก่อนบัดนี้เนาะ อุ้ย ปลาสูงเขาเปียกเลย เป็นถงหน้าได้นี่นะ
ลมลม มาดวงกับพุทธเสือเลยนะเพราะว่า มันลมโพด
ว่าอยากไปสอนอันนั้นบ่มีเนาะ
มันอย่างเนี้ย ก็รู้หัวกับบ่มีเลย ปีนี้บ่มีปีแต่เก่ามีนะราตรี
แต่เก่ามีได้มาสอนได้
แม่ปีแต่เก่าหลายหลาย
ใส่ดวงผักขะแยง
แค่ให้หน้าได้หนิ
อืม
เดเบียนะ มันสิเก็บผักขะแยงผักขะแยงกันน้อยๆเนี่ย
หน่อยหน่อยเนาะ
โอ้พ่อมโอ้ย
<laughs> เบิ่งหน่อไม้ก่อน อ๋อหน่อไม้ไหล
มันก็จะหาหรอกเก็บผักขะแยง
เบิ่งเขาสิปลดเกิดมันก่อน
เสือ บ่ปดบ่ปดแล้วมันดีดไปคอมันจะต้มดี
อืม มีแต่น้ำ อ๋อพี่น้องนี่ก็เป็นแต่เก่าเป็นไหหน้าแล้วนี่ แต่เพิ่นบริเฮ็ดหน้าใส่เนาะก็เลย เป็นหนองธรรมดาโอ้ ฝนตกแห้งแห้งเนาะอันนี้มีแต่น้ำ โอ้ คักคักเนาะ อัน แบบทาไพ่อันปล่อยปลาหรือว่าอีหยังเนาะพี่น้องมันสิไหลลงมาพี่เบิดเลย เพราะว่าทางนี้แหละจะมันกระนองทางนอตีอาบเนาะที่ว่ามาล้างรถพี่น้องเนาะ แล้วก็มันสิไหลลงมาพี่ แต่เก่าเพิ่นดูดกาบ่ได้ปลาเพิ่นดูดเอาปลาหั่นนะ บ่มีหอยให้เอาเลย <laughs> แบบเป็นแต่เก่ามีหอยเลยพี่น้องฝนตกแบบนี้เนาะ มันสิคาแถวไม้แบบนี้แหละ จะเพิ่นเอิ้นหอยอีหยังนะ บ่มี <laughs> สำสำกล้วยต้นน้ำ
คอยต้นน้ำ เปียกมืดแล้วแต่นี่ขึ้นนะ
ผักไข่แยงเนาะ <laughs> เนาะเนาะ
มันแดดนะพ่อแม่พี่น้องมัน
โอ้ผักไข่แยงจนแนมบ่เห็น
นอกโพดบ่
น้อยดีอันนี้ เบิ่งสิเบิ่งก่อน
มันนี่แดดคักอะไรมันนะ ขับมาแล้วฝนตก
ตกคู่มือฝนนะ เก็บผักขะแยงแล้วก็ขึ้นมาได้แบบนี้เนาะ
ห้อยกับบ่เห็นเลย ห้อยกับบ่เห็นกระปูกับบ่เห็น ห้อยขีดกระต่าย
เริ่มเกิดเนาะเออดอกผักขะแยงเนาะ
เริ่มเกิดหลายแล้ว
ถ้าว่ายังน้อยๆน้อยๆอยู่ เนาะพี่น้องยังแบบนี้ อันนี้จะเป็นผักขะแยงใส่แกงหน่อไม้
เวียนหน้าจักว่าใหญ่เนาะผักขะแยง
แม่น อุ้ย
เป็นกอน้ำมัน
ชิลกเอาก่อน มาเฮ็ดกับบ่ได้เฮ็ดซ้ำบัดนี้โอ้ ได้หน่อไม้ <laughs>
อืม
ได้ซ้ำนี่ ยังน้อยๆนี่ ใส่คุ
นี่คือผักขะแยงไปก่อน
เฮ็ดนะมันจงบ่ออกเพราะว่า อันมันออกแต่พ้นตกห้ามเลยดวงเนาะ มันก็เลยบ่ได้ ถ้าได้กันมันสิเน่าเบิดพี่น้อยมันนั้นพ้นตกห้ามเลยมันสิเฮ็ดให้เฮ็ดเปื่อย โอ้โห ทางนาจักมาเนาะ ลอยน้ำ <laughs> มาหน่อยสองโตพี่น้อย โดยเนาะพี่น้องตอนนี้กะปิ่นมาหานอตีก่อน อ๋อเนาะผมหยุ่งผมหยอง <laughs> หมดก้อนเอาไม้มา เพราะว่า น้ำเกาะหัวเนาะ <laughs> ตอนนี้กะกำลังสิขึ้นเมื่อพี่น้องทางเอื้อยเพิ่นไปเบิ่งผักไข่แยง เก็บได้แล้ว แต่ว่ายังต้นยังบ่ทันใหญ่เนาะน้อยๆนะ อ่ะแบบนี้แหละ ยังบ่ทันเป็นอันนะซ้ำ แต่ตลาดยังบ่ค่อยมีเลยนี่แต่เก่านะอ่า ถ้าเป็นลายเนี่ยเก็บไปขายแล้วพี่น้องเพิ่นก็รับซื้อคือกันแบบเพิ่นเอิ้นผักขะแยงเนาะแต่ว่าทางอาณาจักเอิ้นแนวใดพี่น้องเนาะทางทางฝั่งไทยเพิ่นอาจจะเอิ้นคือกันบ่ <laughs> แต่ว่าน้องอาตี้เอิ้นนี่ผักขะแยงเนาะใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง บางคนบ่มักก็บ่ได้ใส่เนาะมันก็มีหลายอย่าง อ่าที่เพิ่นเอิ้นว่าผักอีหยังเนาะ เพิ่นขายตลาดผักขะแยะอีหยังเนาะพี่น้อง <laughs> ใส่แกงหน่อไม้เพิ่นก็ว่าแซ่บแต่ว่าอันนี้เป็นผักขะแยงเนาะบางคนก็มัก หน่อไม้กับบ่เนาะขึ้นเหี่ยวเบิดอันนี้ เป็นแบบนี้เบิดเลยเนาะ <laughs> อาจสิเป็นเพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวเนาะพี่น้องมันสิเป็นลำไม้เลยค่ะนะ โอ้แมงน้อยๆเนาะ เหือเต็มหน้าพี่น้องเอ้ยยุงกัดเบิ่งหน้าแดงหน้าดำ <laughs> อันนี้จะเป็นหน่อเนาะใหญ่เติบ <laughs> พอแล้วบ่ดวง
พอแล้ว
พอแล้วคนว่า
ถ้าเขาจะขึ้นแล้วเนาะแบบนี้
แม่น
งานใหม่
จนปลดเกิบเนาะผู้อันมิได้ขี้ต้มสิพลาดล่ะ โอ้เสียมเนาะตั้งใจอันเอามาอันคุดเฮ็ดบ่หรือว่าจังได
เอามาจิ้มเฮ็ด
เอามาคุดเฮ็ดจิ้มเฮ็ดเนาะ
สะดวกบอกน้องละตีว่าเสียมมาพร้อมเด้อว่ามาจิ้มเฮ็ด
สุดสุดท้ายบ่ได้
ถ่ายบ่ได้จักดอก
ถือเกิบก่อน
บัดนี้ค่ะขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยตกเลย
อันนี้กะ ขึ้นมาหนทางแล้วเนาะพี่น้องจะเป็นทางเมื่อเนาะอันนี้กะทางนี้จะเป็นไป หาบรรทัดเนาะพี่น้องทางนี้ <laughs> ขึ้นไปทางนี้กะทาง อ่าไปเทียงของเอื้อยดวงเพิ่นเนาะพี่น้องทางนี้ ป้าห่อนแห้งเนาะ ผมหยงผมยองไปเบิดเลย เพราะว่าหมุนป่าเนาะตอนนี้กะ นอตีกะสิจบคลิปเพียงซ้ำนี้เนาะพี่น้องมาหาเฮ็ดกับบ่ได้เฮ็ดซ้ำได้หน่อไม้บัดนี้ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดบ่มีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันแบบมันออกอยู่แต่ว่าออกแต่กลางคืนพุ่นเนาะแต่คนตกห้ามอีหยังกันเน่า ได้ได้หน่อไม้กับพ่อเนาะบ่ได้เฮ็ด <laughs> แต่แรกว่าสิพาพี่น้องมาหาเฮ็ดเนาะจักสิเป็นจังใด เพิ่นว่าบ่ได้เนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยได้หน่อไม้กะพอแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็สิจบคลิปเมื่อก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สวยแห้งเนาะโอ้ฮ้อนแห้งเขาป่าก็ได้ ตอนนี้ก็สิ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงสำนี้เนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องโดย จากคลิปนี้น้องราตรีก็ขอตัวไปแล้วเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี